สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาดู อีกมุมหนึ่งของบ้านนะคะ บ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นนะคะ ส่วนนี้ค่ะคือระเบียงชั้นสองนะคะ เราก็ทำเป็น มุมสวนผักเล็กๆอะค่ะ ปลูกผักไว้กิน ได้กินทั้งปีนะคะ เนี่ย อันนี้ก็คือผักกาดนะคะ ก็จะมีผักกาดหิน ผักกาดขาวนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือพริกค่ะ ปลูกพริกในกระถางนะคะ นี่ค่ะ เราปลูกพริก คือมุมระเบียงตรงนี้ปกติเราจะใช้เป็นมุมตากผ้านะคะ เป็นมุมเล็กๆ แต่เราสามารถที่จะเอามาเพิ่ม ประโยชน์อีกก็คือเราทำเป็นสวนผักเล็กๆ ไว้เก็บกินนะคะ ก็ เราก็ปลูกผักหลายอย่างนะคะ ก็จะมีพืชผักสวนครัว มีพริก พริกนะคะ อันนี้คือพริกที่เราปลูกในกระถางก็คือ ปลูกสองต้นในกระถางเดียวกัน คือปลูก ดูนะคะ ปลูกด้านบนหนึ่งต้น แล้วก็ปลูกตรงก้นกระถางอะค่ะ โดยเอาหัวลงอะค่ะ หนึ่งต้น นี่ค่ะ อย่างงามเลย นี่ออก ได้ผลแล้วนะคะ ติดเม็ดแล้ว ออกดอก นี่ค่ะ ดอกเต็มเลย ออกช่อดอกเต็ม ติดผลแล้วนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ แล้วเราก็ปลูกดอกไม้ คุณนายตื่นสายไปด้วย มันก็จะสวยงาม แล้วก็ได้กินผักไปด้วยนะคะ นี่คือสวนผัก มุมเล็กๆ บนระเบียงนะคะ นี่ค่ะพริก พริกก็ได้กินทั้งปีนะคะ แล้วก็ปลูก มีพริกไทยด้วย มี อันนี้คือต้น มะตูมแขกนะคะ แล้วก็ผักหวานบ้าน เราก็ปลูกได้หลายอย่างอะค่ะ มันจะเป็นมุมเล็กๆ คือตื่นเช้ามาเราก็ได้มาดูผัก ได้มารดน้ำผัก มันก็คือความสุขอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับมุมเล็กๆของบ้านทาวน์เฮาส์ มันทำให้เราเกิดความสุขทางใจอะค่ะ นี่ค่ะ ส่วนไอ้ขวดน้ำเนี่ย บางคนอาจจะเห็นว่าทำอะไร นี่คือน้ำหยดนะคะ เราใช้แบบ ประหยัดอะค่ะ เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลย แล้วก็เอาขวดมาตัดนะคะ ขวดมาตัด ก้นขวดแล้วก็เอาน้ำใส่ ทีนี้เราไม่ต้องเจาะนะคะ ฝาเนี่ยค่ะ คลายออกค่ะ เราต้องการให้หยดประมาณไหนเราก็คลายฝาออก ผักเราก็จะไม่เหี่ยวอะค่ะ มันก็จะได้น้ำทั้งวัน เพราะ อากาศมันร้อน มันอยู่บนระเบียงอะค่ะ นี่ค่ะ เราใช้ ทุกอย่าง คุ้มอะค่ะ เป็นประโยชน์ด้วย แล้วก็ เอาของเหลือใช้ที่เราทิ้งแล้ว นะคะ เก็บนำมาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง แล้วก็ มุมเล็กๆแต่สามารถ ทำให้เกิดความสุขทางใจ ปลูกผักกินได้ทั้งปี นี่ค่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วย ถ้าใครชอบ ถ้าใครอยากทำเหมือนเราก็นำไปใช้ได้ค่ะ นี่ค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ